เริ่ม เผ็ดบ่
มื้ออื่นว่าให้ไปส่งน้องวันเดียว นี่แม่นหยังหั่นน่ะ แกงนั่นคือไปกินบ่
แกงหยัง
แกงผักอีหอม
รีวิวเนี่ย รีวิวอ่อมหอยเนี่ย เป็นยังไงอ่อมหอย แซ่บบ่
แม่อยากกินปิ้งไก่
เออ แล้วเอาปิ้งไก่กิน เป็นไงอ่อมหอย
แซ่บแซ่บเลยพี่น้อง
แซ่บเหมือนกันเนี่ย ไม่ถึงว่าแซ่บ
ปิดปากได้ไหมลูก อ่อมหอย อ่อมหอยอนโมกิน จำแบบนี้ แล้วก็กิน โตมากินข้าวนำโมกันเร็ว โอ้ ไปหยังคือบ่หิวมาแม่ หากินข้าวก่อนก็ไปเล่น
พอละ พอละ